ผลิตผลออกมา ใจเย็นๆครับเพราะว่าลมมันแรงช่วงนี้ อุปสรรคทางด้านรูปแบบของสาวดอกเหมย
โบกมือสักครั้งครับโอ้โห นี่ดู
จังหวะมันได้ต้องใจเย็นๆ ขอเวลาขอเสียงดังๆสักครั้งครับเป็นกำลังใจครับพี่น้องวัดดอนตบมือ
ขอบคุณรางวัลนะครับที่หลั่งไหลทยอยมา
โอ้โห ชาวออสเตรเลียเลยนะพูดไม่ได้เว้ย
ครับ
พูดแบบนั้นแหละไม่ได้ ออสเตร
พูดใหม่นะเราพูดใหม่
ไอ้คนพูดไม่ได้อะส่วนมากทำได้ เพราะว่ามันทฤษฎีกับปฏิบัติมันไม่เหมือนกันไง
โอ้โห
วันนั้นเดินผ่านมาบอกรู้ว่าเค็มแต่พี่ก็เต็มใจเชียร์นะบอก
โอ้โหเป็นกำลังใจครับขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจคุณพิสันรุ่งพิจิตรมอบให้วันนี้ขอบคุณครับ
ก็ทีมงานที่2นะครับเดี๋ยวทีมงานที่3ศิษย์เอกหลวงปู่ทับ
ครับผม โอ้โห
รออยู่แล้วนะ
นี่วันนี้เดินทางมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับเสียนัทเยาวราช พี่แอนสัมปยา นะครับพี่น้องชาวศิลปินตลกอยู่ด้านหลังเรามากมาย นะครับเป็นกำลังใจให้กันวันนี้พิธีกรเยอะครับไม่ต้องกลัว นรปริยากราบขอบพระคุณขอเฮงขอเฮงขอเฮงโอ้เบียร์ไม่เห็นเบียร์ไม่เห็นอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เบียร์ไม่เห็นกู ไหนหรอโอ้โห เข้าข้างหน้าออกข้างหลัง
มาแล้วค่ะ
อ้าว มะนาว กราบขอบพระคุณนะแม่ ดูกันระลิบระลีมาเลย ใจเย็นๆนะมันลงมาปะทะหน้าดู แรงรับอยู่ข้างล่างยังหลบแรงๆเลยครับอยู่ด้านบนมันแรงกว่าเท่าตัว เอ้ยตบมือดังๆแล้ว
ดู ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้โห เป็นกำลังใจครับลูกเจ้าแม่กวนอิมวันนี้ไม่แกะกล่อง อีกทีมงานหนึ่งครับช่วยกันเป็นกำลังใจสร้างสรรค์ผลงาน สิงโตไทยบ้านเราครับให้พัฒนาสู่ระดับโลก
การมอบรางวัลไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับยังมอบกันได้
ต้องขอกราบขอบพระคุณ
มาแอดด้วย
ฮะบาแอดด้วย
ผมได้ค่าชามะนาวแล้ว
ได้แล้วใช่ไหมกราบขอบพระคุณเซ็กลี่ห่อห่อตัวถังตัวถัง ใจเย็นๆนะประเดี๋ยว โอ้โห
ดูฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ
ใจเย็นๆหมด ว่ามันได้สวยงามวันนี้มาสีชมพู นี่ครับวันนี้ ขอบคุณโต๊ะดีๆจากลูกชัยมงคลครับวัดใหญ่ปากปุกลูกชัยมงคลเบสิกมีโคร
ขอบคุณไลฟ์สดนะครับหลายๆเพจด้วยกัน
สิงห์ละออนไทยแลนด์
ชุมชนคนรักสิงโต
นี่นะเก็บภาพสวยๆน้องเหมียวมาหรือยัง
แล้วก็เพจไหนอีกคุณเงาะ รักเสียงกลองมายัง
ฮะ ไม่มาครับ วันนี้กราบขอบพระคุณพระแก่ใหญ่มาและเรียนเชิญนะ ดู <laughs> วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษขอบคุณเสียนัทเยาวราชวันนี้เดินทางมา วันนี้เสร็จจากภารกิจเยาวราชมา คุณกำลังแรงใจ เป็นคณะที่สองของวันนี้ โอ้โห สวยๆงามๆเลยเหรอแม่คุณปุกปุย แม่ดูเปิดกองยังแกะกล่องเลยนะบอกซะก่อน ได้ใจได้ใจคุณหอม
ฟังแค่ช้าๆเลยว่ะ
ราชสีห์ล่าเริงบนเสาดอกเมย แม่วันนี้มาสวยครับ กับปริยาครับนี่ครับละลิกละลีได้กลิ่นดอกไม้มงคล หรือว่าดอกเมย หรือว่ายาวิเศษหรือว่าโสม และแต่จะเรียกสรรหาครับ นี่คือตำนานที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องคนไทยครับวงการสิงโตกระโดดเสาดอกเมย วัดบอนราชพฤกษ์ครับวันนี้จัดใหญ่โดยคนพิสารคุณพิเศษ โอ้โห ขอบคุณพี่น้องชาววัดบอน และศิษยานุศิษย์ขององค์เจ้าพ่อเขาตก ศิลปินเดินทางมาแต่ละวันแต่ละวันคุณอ๋อไม่ซ้ำเลยนะ
ไม่ซ้ำวันพรุ่งนี้ตกลงกี่คณะครับ
ก็ยังเป็นเท่าเดิมเนี่ย
เดี๋ยวถามป๋าปุกก่อนแจ้งมายัง
โอ้โห ได้ใจเว้ยเฮ้ย
ใครชื่นชอบจะมอบรางวัลมอบกันได้อีกนะครับ
สุดยอดครับขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับสำเร็จครับเอาแล้ว แบบนี้หลบแรง นี่ครับ บริหารงานโดย ป๋ากองของเราพร้อมกับท่านด็อกเตอร์และพี่น้องของ ลูกเจ้าแม่กวนอิมทุกคนนะ ทุกคนก็ยังระลึกนึกถึงพี่โอ่งอยู่ตลอด พี่น้องเรา
ตกลงวันพรุ่งนี้เป็นหน้าที่ของลูกเจ้าพ่อพระการใช่ไหม
ครับผม
มาชมลูกเจ้าพ่อพระการแสดงต่อตัว นะครับวันพรุ่งนี้
แต่วันนี้มาสวย ขอบคุณกระแสไฟครับจากทีมงานอพปรเขตธนบุรี แล้วก็พี่ชัยวัดสังกระจาย
พี่ธงชัยวัดสังนะครับ
ขอบคุณทางด้านอาหารการกินครับวันนี้อร่อยมาก แต่ให้พี่น้องสิงโตหลายร้อยชีวิต วัดบอลเราก็จัดทุกปีครับโดยคุณพิสันชุมพิจิตร ชมการแสดงสิงโตหลากหลายเอ้าขอให้รวยขอให้รวยตบมือแล้วรวย เขาบอกขายดอกเหมยมาแล้ว
คายดอกเหมย
เหลือกินเหลือใช้
อ๋อหมายความว่าเหลือกินเหลือใช้
ถูกต้องนี่
นี่หน้าเมื่อ2 วันนั้นแรมคายดอกเหมย เหลือเต็มโต๊ะเลย
เดี๋ยว
เนี่ยเหลือกินเหลือใช้เลยจับชงจับไก่หมูสะเต๊ะ
โอ้โห เหมือนเขามาปิกนิกยังไง
นี่อ่ะปิกนิก ที่บ้านไม่ไปกินกันมั้ง
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ของเราครับอ้าวหมุนไปเดินรอบ เบาๆลูกเบาๆโอ้โห
ดูด้วยดูด้วยนะครับ โอ้โหเสียงปรบมือลือลั่น ลูกเจ้าแม่กวนอิมครับทีมงานคุณโอปากกอก
ครับผม นี่ครับขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้ ทางด้านศิลปินดูครับกลเม็ดเด็ดผายยังไง
บางท่านติดดอกเหมยไม่ทัน
ถูกต้อง
ใส่ปากสิงโตได้
ได้ครับ
นะครับ
นี่ คุณลุ้นสิงโตไปด้วยลุ้นพี่เขียวไปด้วย
ขอบคุณเฮียเซ้งเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ขอบพระคุณครับ
คุณธนสารสุวรรณไทยพัฒน์
โอ้โห
เรียบร้อยสวยงามครับ ลูกเจ้าแม่กวนอิม
โอ้โหวันนี้จัดหนัก มา ขอบพระคุณครับ ศิลปินลูกเจ้าแม่กวนอิม
เข้าที่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
ใจเย็นๆลูกไม่ต้องรีบ คุณอ๋อขอบพระคุณทุกๆรางวัล
ครับขอบคุณเงินรางวัลด้วย
คุณพิสันชุมพิจิตร
วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ทยอยเดินทางเข้ามา
และขอบพระคุณเสียนัทเยาวราช
ครับผม
นะครับพี่แอนสัมปยะ
ทีมงานที่2ผ่านพ้นไปนะครับและทีมงานที่3นะครับ
ครับผม
เตรียมความพร้อมรอไว้ ศิษย์เอกหลวงปู่ทับ
โอ้โห
นะครับ
วันนี้มา
วันพรุ่งนี้ทราบข่าวว่าคุณเงาะวันพรุ่งนี้นี่เป็นหน้าที่ของ
นี่ ฮะ
ลูกเจ้าพ่อพระการ
โอ้โห FC เยอะ
FC เยอะจะมาโชว์ต่อตัวตรงนี้เลย
นี่ ถูกต้อง
นะพรุ่งนี้ FC เจ้าพ่อพระการนะครับ
นี่ ขอบคุณเสียงดีๆจากทีมงานออสซาว
ครับผม
แล้วก็อภพรเขตธนบุรีทุกท่านขอบคุณเสียเน่งยกล้อ
หนึ่งยกล้อ
ดูแลระบบไฟอยู่วันนี้
ขอบคุณทีมงานลูกเจ้าพ่อเขาตก
ครับผม
นะเด็กวัดมอน
โอ้โห
ขออนุญาตขออนุญาตไอ้ดำ มึงไม่ต้องมายุ่งกับเขาออกมามึงเป็นพ่อตาหัวหน้าคณะ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวมันแบ่งให้เองอ่ะเดี๋ยวลูกเขยแบ่งให้เองไอ้ดำยังพูดไม่ฟังอีก มันนี่
พี่หยอง
เป็นพ่อตาหัวหน้าคณะไม่ต้องไปทำเดี๋ยวให้เด็กมันทำกัน
พี่หยองครับมาพร้อมพี่แหลมอ่ะเอาซะหน่อยเถอะ
เดี๋ยวหมูเตะไปตูดโอ้โหเดี๋ยวตัวเนี่ย
นี่ไม่เขาเลิกแล้วเหรอ
ยัง
ไม่รู้ก็เห็นเขาว่ากันตั้งแต่เย็นแล้ว อะไรครับ
คณะอะไร
ศิษย์เอก ปู่ทับ
ศิษย์เอก
ปรบมือ
ครับเสียงปรบมือครับ
มันทั้งหมดกี่คณะ
7 คณะ 7ครับ7อะไรครับ ไม่ไอ้นูนอ่ะ
ก่อนที่จะทำการแสดงก็ต้องกราบ คารวะ ครูบาอาจารย์เพื่อความเป็นมงคลครับกับศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับ
ถืออะไรแบบนี้
ไม่ได้เป็นการแข่งขันนะครับทุกๆคณะที่มาโชว์ที่วัดราชคฤห์ถือว่าเป็นการฉลอง นะครับงานปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองวัดราชคฤห์เราคือเพื่อนพ้องพี่น้องสายอาชีพเดียวกัน
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ปิดทองเจ้าว่า
ครับ
ครับ
หลอกเจ้าว่า
ขอบคุณคุณธนสารสุวรรณชัยทัศน์ขอบคุณเสียตี
ถ้าจะมา
ขอบคุณคุณแอดสัมปยาขอบคุณคุณหนุ่ม200ห้อง
ถ้าจะมา
มากเลยจริง
เฮ้ยจะมาติดต่อโตให้ติดต่อที่ผู้ช่วยเจ้าวาดคณะ6
เหรอ ชื่อ
พระครูพิสัน
เจ้าของสโลแกน
หรอไม่ทำแล้วใครจะทำอ่ะ
เอาเป็นกำลังใจกันเอาเพื่อนพ้องพี่น้องกันพร้อมแล้วเชิญโตลาลา
เสียงประมือดังๆให้กับศิษย์เอกหลวงปู่ทับดังๆสักครั้งครับ
ก็อีกผลงานครับทางด้านการแสดง ฝากไว้ในอ้อมใจด้วย ศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับปีนี้ น้องใหม่ของ วงการโดดเสาดอกเหมย แต่อยากพัฒนาทางด้านการแสดงแบบพี่ๆขอกำลังใจครับศิษย์เอกปู่ทับตบมา
ขอบคุณเยหลอ เยหลอ 1,000 บาท
1,000 บาท
มาแล้วประเดิมมาแล้วนะครับ
ว่ายังไงครับต่อเนื่องกันได้
ทีมงานที่3นะครับ ไปอีก7ทีมยักษ์ใหญ่ ขอบคุณรางวัลจากเฮียหลอประเดิมไป 1,000 บาท FC ต่างๆแฟนคลับทั้งหลาย
ต่อยอดกันได้คุณอ๋อ
ครับ
ชาววัดมอนหรือว่าลาแวกฝั่งธนบุรี
ถ้าสิงโตเล่นแบบนี้ต้องมีชื่อเรื่อง
โอ้โห มาหรือยัง ผมว่าเดี๋ยวสักเรื่องหนึ่งต้องมีหมู ดีไหม
ผมต้องอาศัยอาจารย์แรมอ่ะชื่อเรื่อง
นี่แล้ว โอ้ขอบพระคุณอาจารย์อมร นี่อาจารย์หนุ่มยังไม่มาเลยยังไม่เห็นขอบคุณดอกไม้มาอีกแล้ว
พูดเองเนี่ย ชื่อเรื่องอะไรพี่แรมชื่อเรื่องอะไร
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับทางด้านดอกไม้มงคลเรียนเชิญนั่นแหละ เป็นกำลังใจให้
และสำหรับชื่อเรื่องของจีเดลบูครับชื่อเรื่องว่า ราชสีห์ออเรนจ์โดดเด่นบนเวหาข้ามภูผาข้ามวารีกินดอกไม้ทิพย์
เขาบอกขออีกรอบหนึ่ง
ราชสีห์ออเรนจ์
แปลว่าอะไรวะออเรนจ์
ส้ม
อ๋อ
สิงโตส้ม
อ๋อ
โดดเด่นบนเวหา
ครับ
คือมองไปทางไหนก็สวยอ่ะ
อ๋อมองไหนก็สวย
ข้ามภูผาข้ามวารี
ครับ
กินดอกไม้ทิพย์
ไม่จะได้กลองไปตีประตูก่อนไหมไปอยู่ปากประตูไหมเสียง
ฮะ
ผวยแป๋ว
เมื่อวาน
มาเปล่าแป๋วมาเปล่า
เฮียหลอเขารู้ยังเนี่ย
ยังครับ
นี่สิงโตก็เล่นแล้ว
เขาให้ไปแล้ว
อ๋อขอโทษ
ประเดิมไปแล้ว
นึกว่ายังไม่ได้ให้ ขอโทษ โฆษกไม่ต้องให้นะ
ขอบคุณผวยแป๋วนะฮะที่ตั้งชื่อเรื่อง
ออกกำลังชมครับถึงแข่งเรื่องปุกพันวันนี้นี่ครับเสียป้องตัดมา
กินไม่ค่อยได้เลย
โอ้โห อ๋อไม่ได้ไม่ชอบกินไม่ชอบกิน วันนี้พิธีกรหลายท่านครับร่วมกันครับและแรมกัลยาน้องแจ็คเชิญยิ้มคุณวโดนจันทเกลือ ออเรนและผมว่าธนบุรีครับ ให้เสียงภาษาไทยในฟิล์มเขาบอกไม่ต้องวันนี้ภาคสด เราศิลปินพร้อมขอบคุณศิลปินตลกมากมายพี่น้องเรา เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กันกับพิธีกรหลายๆท่านแม่ แต่ละงานแต่ละงานมีอะไรบอกกันได้ประชาสัมพันธ์กันได้ ใส่งานพิธีบูชาครูทีมงานของพ่อแก้ว หรือว่าคุณอ๋อเร่ง นี่ครับและทีมงานของ
ฮะ
พิธีบูชาครู
อ๋อ
บอกได้เลยครับ
ไม่เป็นไรฮะของผมเดี๋ยวคนไปเยอะ
อ๋อ
ทำเหรียญนี่ เป็นแผนนะ
ทำไม
เห็นป่ะไม่อยู่แล้ว
ครับผม
ไปดูดบุหรี่ แล้วเดี๋ยวก็ฟักโทรศัพท์มาแกล้งเชียร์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 
อ๋อ
ฮัลโหลวันนี้จะกินอะไรเหรอ ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว ครับชมด้านบนครับนะราชสีห์ออเรนจ์โดดเด่นบนเวหา ข้ามภูผาข้ามวารีกินดอกไม้ทิพย์ครับทีมงานคุณเอกหลวงปู่ครับจะไม่ตบมือดังๆสักครั้งเหรอครับ
ใจเย็นๆครับเวลาท่านมีเยอะ ลมอาจจะแรง น้องใหม่ในวงการครับขอกำลังใจดังๆพี่น้องวัดบางตบมือดังๆนะครับ เราเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับสิงโตครับโอ้โหมาใหม่เลย จัดมาแบบนี้
อ่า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 
นี่ครับ ดูครับน้องใหม่ไม่เป็นไรครับ
อ่า
เป็นกำลังใจให้กัน นี่ จังหวะและท่าทางลีลา ทางด้านการแสดงครับ
นะ รู้ว่าทำไมดอกไม้ถึงหลุด
ทำไม
เพราะไอ้ดำมาไปยุ่งกับเขาถ้าไอ้ดำอยู่เฉยๆอ่ะมันไม่นี่หรอก
อ๋อ มันไม่หยิบยื่นให้
เพราะตาหัวหน้าคณะ
อ๋อ ใจเย็นๆ
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้ตั้งหลอกไม่ได้ครับไม่ได้แข่งนะวันนี้มาโชว์กันเต็มที่ คุณพิสันคุณพิจิตรให้โอกาสเสมอ
พรุ่งนี้สิงโต7คณะนะฮะ
และ ฮะ
พรุ่งนี้
กี่คณะนะ
7
7 คณะ
ฮะ
ที่ไหนครับ
ที่เนี่ยละ
ที่นี่ มาทำไม
ขอมาดูพระการโชว์
ใจเย็นๆครับแม่โต พี่เอกหลวงปู่ทักวัดประเดปังจัดเต็มขอบคุณพี่แอนสัมปยา ขอบคุณเสียนัทเยาวราชครับผู้ใหญ่ใจดีของเรา และคณาจารย์ทุกท่านวันนี้พอเทียมมาหรือเปล่ายังไม่เห็น
ทีมงานอพปรอยู่ข้างหลังช่วยหาก้านทูบสัก 3-4 ก้านนะ
ทำไมล่ะ
เอาให้คุณแอดแคป นี่ไม้หมูเต๊ะนี่ก็ได้
อ๋อ ไผ่หมูเตะอ๋อจริงจริง
อร่อยไหมอร่อย
นี่โอ้ยขอบพระคุณตบมือดังๆครับมา
ใครอ่ะ
รางวัลข้างเคียงรางวัลข้างเคียง ดูด้วยครับขอให้เฮงขอให้รวยสิ่งนี้หอห่อตัวถังตัวถัง
ปีน
ปีน
ขอบคุณครับ
ออก
นะ
นี่ครับ
อายุวันโนสุขังพลังขอให้มีสตังค์เยอะๆนะครับนะอะไรนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนั่นแหละ มาอีกแล้วมาอีกแล้วรางวัล
ใครอ่ะไอ้อุ้มเด็กหน่อยอุ้มเด็กขึ้นมาหน่อย
นี่ โอ้ ใจเย็นๆลูกสิงโตใจเย็นๆไม่ต้องรีบลูกเดี๋ยวมึงหายใจไม่ทัน
ใครอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เสกให้
เอา ให้แต่หัวไว้หัวคาบได้หางคาบไม่ได้เว้ย
นี่ ข้างหลังมันเสกแบงค์เก่ง
ฮะ
มันเสกแบงค์เก่ง
เสกเป็นไง
เสกยังไงแบงค์ร้อยออกมาแป๊บเดียวเป็นแบงค์20
เขาเรียกว่าย้อม
อ๋อยอม โอ้แม่งเก่งไหมนะ ไม่ได้ไอ้พวกนี้อยู่ข้างหลังนั่งหาตึงเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อเหนื่อย
กินรางวัลเหนื่อย
คือรางวัลเหนื่อย ขอบคุณคุณพิสันพลพิจิตรมอบรางวัลไปให้
ฮะ จะเปลี่ยนนามสกุลอีกแล้ว
ทำไม
ชุ่มชุ่ม
ชุ่มพิจิตร
วิ
ผมไม่รวมเหมือนพี่แดงเลย
และคุณธนสารสุวรรณชัยทัศน์หรือเสียซุป
ครับผม
ครับผม
อ้าวโห
และคุณนัทเยาวราช
ครับผม
หรือว่านัทบ้านเขาจะหลัง
ครับผม
ฟักแล้วฟักแล้ว
ฟักแล้ว ฟักอะไรครับ
ควักโทรศัพท์มาเล่นไลน์
โอ้ เดินทางหน่อยช่วงนี้ ผู้ใหญ่ใจดีของเรามามากมายครับวันนี้ชมสิงโตกระโดดเสาดอกไม้ถึง7ทีมยักษ์ใหญ่
ครับผม เราไม่ใช่สิงโตนะเป็นยักษ์ใหญ่
สิงโตไง เวลาเขาบอกทีมยักษ์ใหญ่
อ๋อทีมยักษ์
เวลาประกาศบอกต้องยิ่งใหญ่อลังการ นี่ โอ้โห มโหรีนั่นตึก กำลังชมทีมงาน11ทีมครับ มา อ้าว
สักครู่หนึ่งนะครับเราจะให้คุณนูนวัดมะเกลือเดินไปรับบุญ กับท่านนะครับนะสักครู่เดียว
ครับผม
คนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยตามกำลังจิตกำลังศรัทธาเขาบอกการทำบุญมันต้องมีผู้นำ
ครับผม
เฮียครับเชิญนะ
สาธุสาธุขอให้รวยเป็นร้อยล้าน
ให้ใส่ฮะไม่ได้ให้หยิบให้ใส่คุณธนสารเฮียหรอกเก็บหมดนะคนจัดงาน การทำบุญอย่าร้องเชื่อดิทำบุญยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งไหว้ยิ่งรวยนี่ดูเจ้าของปู่เอี่ยมก่อน
นี่นะ นี่ครับ สาธุสาธุ ขอให้ร่ำขอให้รวยครับร่วมกันทำบุญ พี่น้องเราแวะใกล้เคียงหรือว่าพี่น้องชาววัดมอญราชคฤห์
พอนิดหน่อยพอนิดหน่อยพอที่เหลือไว้ให้โฆษก อ่ะ มนูนรับช่วงต่อมนูน
ก็ขอบคุณขอบคุณ
ชูมือครับชูมือครับ ร่วมบุญครับ
โอ้โห วันนี้เจ๊สาธุ ขอบคุณทุกท่านครับเป็นกำลังใจ ทางด้านรางวัลกับ ศิษย์เอกปู่ทัพครับวันนี้มา โอ้โหด้านหลังด้วยลงรางวัลดูหน่อยดูหน่อยไม่ต้องรีบ นะครับวันนี้เราปล่อยฟรีสไตล์ นะครับชื่นชอบมอบรางวัลให้ได้ทุกคณะนะครับ ท่านสามารถพักได้นะในช่วงที่ลมมาต้องใจเย็นๆนะครับ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะนานๆเราจะได้เห็น ในรูปแบบของทางด้านการแสดงเสาดอกเมย
สำหรับทีมงานศิษย์เอกหลวงปู่ทับนะครับมังกรทำไมคุณเงาะ
เปล่าครับผมมองแล้วมันแดงหรือมันขาวมันไม่แดง
นูนเดินช้าๆเลยนูน รางวัลมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วเหรอ ลืมเมื่อกี้บอกมันเดินช้าๆลืมไป
ทำไมล่ะ
มันไม่ได้เดินเร็วหรอกมันเมา
อ๋อ
นี่บ้านตัวเองไม่เป็นอย่างนี้นะ
ใช่
ที่ออกมาข้างนอกเราสร้างผลงาน
อ๋อ
ถ้าบ้านตัวเองชี้อย่างเดียวใช้ก็อย่างเดียว
ช่วงนี้เดินสายทัวร์ชิงฉับอยู่
ฮะ ครับเขาบอกว่าไงพอคายออกมาเขาบอกว่าไง
ว่ายังไง
สิงโตคายออกมาแล้วบอกว่าไง
ก็บอกว่าเหลือกินเหลือใช้ บอกไม่ทันก็นะชวนคุยอยู่นั่นแหละ
ก็นี่ผมมองให้อยู่
อ๋อ
มันก็เหมือนไอ้ใบ้ไก่บอดอะเราต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกันนะ คุณนัทหัวเราะเลย
เฮ้ยมึงสะกิดจังเลยมึงพูด
ที่ไหนที่ไหน
นี่กู บอกมึงก่อนนะไอ้จ๋องบนเวทีมึงหัวหน้ากูนะ
อ้าว
แต่อยู่ข้างล่างนี่มึงกับกูเพื่อนกัน
นี่ใครนี่ใคร หัวใคร เขาบอกหัวอีแป๋ว
นี่ขี่รถไปบอก
คุณชอบจริงเลย
กูไม่น่าให้มึงพูดคำนั้นเลยมันหยาบกับเมียเขาบอก
พี่แดงใช่ป่ะ
แสดงว่าก่อนนอนต้องกราบเมียก่อนนอนเนี่ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย อ๋อ
โอ้โห
กิน ไม่มันกินเข้าไปแล้วมันติดคอ
จริงอ่ะ อ๋อ
มันเลย
อ๋อ
เดี๋ยวสักพักเนี่ยสำรอก
มีความสามารถนะ
อ่ะ
ถ้ากำลังชมทีมงานของศิษย์เอกปู่ทัพก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ้อมกอดอ้อมใจ อีกคณะหนึ่งครับที่หันมาโดดเสาดอกเหมย
เขาโดดมานานแล้ว
เราจะดูทางด้าน มังกร
ครับ
นี่ครับวันนี้ครับมีอีกทีมงานหนึ่งต้องฝากไว้ด้วย
วันนี้ อ้าวเสียงหน่อยแล้วตบมือ ศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับนะ เป็นน้องใหม่นะครับนะแต่ฝีมือนั้น
นะ
ส่วนมากเขาจะไปเล่นต่างประเทศ
นี่ ครับผม
ปอยเปตประเทศลาวอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ข้างๆละแวกบ้าน
ไปอยู่ข้างๆนี่นะ
ตะเข็บชายแดน
ตะเข็บชายแดน
สิงคโปร์มาเลเซียเขาไม่ไปเขาบอกเขาไม่อยากนั่งเครื่องบินเด็กเขาแพ้เครื่องนั่งเครื่องบินแล้วอ้วกเขาเคยพาไปนั่งที่เขาดิน
ทำไมล่ะ
วนรอบเดียวอ้วกแตกเขาเลยเลิกเลยเขารู้ว่าขึ้นเครื่องมันอ้วกเขาเลยไม่เอาเลย
อ๋อ คืออย่างนั้นนะ
โอ้โหดูตอนลงนะครับนะ ดู ฮึด เอาตบมือ
เอาอยู่เอาอยู่
ศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับเป็นทีมที่3ครับคืนวันนี้นะครับนะ
ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจ ครับที่มอบให้กับศิษย์เอกหลวงปู่ครับ วันนี้มาสวยงามมาฝากไว้ด้วย อาจจะเป็นน้องใหม่ทางด้านเสาดอกเหวย เพราะว่าห่างเหินมานานครับวันนี้ร่วมบุญ คุณพิสันคุณพิจิตรครับ
ศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับตบมือขอบคุณนะครับนะสำหรับเงินรางวัลและกำลังแรง